Good morning ค่ะที่รัก มาทานข้าวเช้านะคะ เสด็จแม่มาทานข้าวเช้านะคะ มาทานข้าวกับดำ วันนี้ดำทำลาบหมู ก็หั่น ลาบลาบยำยำประมาณนั้นน่ะนะ ส่วนเครื่อง
ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ชีวิตมนุษย์เท่านั้น
อ่า ก็มีไม่ครบหรอกนะ ใส่เท่าที่มีนะคะ ต้นหอมสะระแหน่อะไรพวกนี้ก็บ่ได้ใส่นะ ก็ใส่แค่หัวหอม
แสนมหัศจรรย์ภารกิจความรักของเขาที่มีเผื่อแผ่ไปถึงแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่มีค่าเล็กที่สุด
อ่าพริก พริกป่นอ่า ข้าวคั่ว ชูรสน้ำปลาบักนาว
ด้วย
อะไรประมาณนี้นะแล้วก็อ่า
สิ่งที่เขาสัมผัส อัดแน่นไปด้วยสัมผัสแห่งความเสียสละและความอยากช่วยให้สิ่งเหล่านั้น
ประมาณว่า ก็มีไออ่า
ได้พ้นจากความทุกข์
อะไรหรือ
ไม่ต้องมองฉันมองที่นาวีนะ
ผักสดนะคะ เราก็เก็บผักสดใน ในรั้วในสวนเรานะ ก็ได้ไอ้อะ
ความมังสวิรัติของพี่น้อย
บักเขือพวงกำลังงาม
มักจะทำให้เขาต้องเผชิญกับสถานการณ์อันตรายอยู่เสมอเลยอะ
นะคะ มะเขือพวง กับ กระถินริมรั้
เขาไม่เคยยอมแพ้เลยสักครั้งหนึ่ง
ว มาเจียกันดีกว่า ดูทีวีไปด้วย ฟินน่ะ ฟินน่ะ
คิมจาฮงไม่ผิดนะคะ เราเข้าใจคุณคิมจาฮงดีใครจะกล้ากล่าวหาคนขยันทุกวินาทีอย่างเขาว่าทำความผิดได้ลงคอกัน
ซ้อม
ท่านเทพครับ
ข้าวสุกดีดแล้วเราก็
ท่านครับ เทพผู้พิทักษ์พวกนี้ทำให้สายของท่านต้องมัวหมดในการเปลี่ยนคิดเนี่ยยังเป็นมรกตน้ำเน่าอยู่นะครับพยายามสร้างภาพให้เขา
จัดการนะคะ ไปรอคุณพี่สาวสุดที่รัก ส่งความช่วยเหลือเนาะ
พอได้แล้วค่ะเขาเห็นแล้ว ตัดเห็นแล้วเหรอรับอารมณ์ไม่ทันเลย เราจะสร้างรูปปั้นคิมจาฮงขึ้นที่นี่เร็วเข้าลงมือเลย ถ้าไม่สร้างรูปปั้นให้คนอย่างเขาแล้วจะสร้างรูปปั้นใคร จริงไหม
ดีๆครับท่านเทพครับดีๆๆสร้างใหญ่ตัวใหญ่ๆเลยยิ่งดี
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆใหญ่ๆ
กำลังอ่อนๆนัวเนี้ยนัวเนี้ย
ยิ่งใหญ่ยิ่งดี
อืม
ก็ต้องงบเยอะหางบมาสร้างอีกแหละ
อืม
โอ้
อื
เท่จริงๆเลย
ม
ว่าแต่ว่าอะไรกันที่ทำให้เจ้ายอมเอาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายเพื่อช่วยคนอื่นแบบนี้ฮะ หรือว่า เจ้าอยากจะใช้ชีวิตในแต่ละวันให้คุ้มค่ามากที่สุดอย่างนั้นเหรอไหนบอกมาสิ ฮะ
ผมทำทุกอย่างเพื่อเงินนะครับ
อ้าวไอ้งก ตบมือแทบไม่ทัน
เจ้าว่ายังไงนะ เจ้าพูดว่าทำเพราะเงินเหรอ
เงินเหรอ
ฮะเงินเท่านั้นเหรอ
เน้นย้ำท่านเทพ
ใช่ ผม ทำไปก็เพื่อหาเงินนะเดี๋ยวสิคุณคิม
เอ่อท่านท่านเทพครับ แบบนี้เราจัดการเขาต่อได้เลยนะครับ
ได้ว่าต่อไปเลยเอาเลย
ขอขอรับ
เงินคือพระเจ้างั้นเหรอ
เฮ้ยที่แท้ก็บูชาเทพบุยหวย งั้นข้าจะ ทำให้เจ้าเสียใจที่เลิกบูชาเทพแห่งเงิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อร่อย ไม่อร่อยได้ไงทำเองกินเองนักเลงพอ
ช่วยเขาสิ เขาจะตกไปแล้วนะ
ไปยื้อกันมาทำไม
ขอได้โปรดเมตตาด้วยข้าขอให้ท่านดูที่กระจกแห่งกรรมก่อน
เจ้าคิดว่าทำอะไรอยู่
เอาคือ
เขาบูชาเทพที่เลวร้ายแบบนั้น
เขาอาจจะทำเช่นนั้นจริงแต่ที่เขาทำก็มีเหตุผลอยู่นะครับ ตอนกลางวันเขาดับเพลิงที่กำลังไหม้และเป็นคนจุดไฟในยามค่ำคืน
จริง
เออเออครับ ระวังนะครับตอนปิ้งมาแล้วครับ เป็นลดความยากจนข้นแค้น กิมจงฮาต้องออกไปเข็นผักส่งแม้จะเป็นวันหยุด วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ต้องไปขัดพื้นที่ห้องซาวน่าหลังจากเสร็จงานที่ห้องซาวน่าเขาต้องไปทำงานเป็นคนขับรถรับจ้างอีกเขาทำงานหนักไม่ได้พักผ่อนเลย